สวัสดีครับ ผมทนายกิตติพันธ์ ปฐมชัยเกียรติ ได้รับอนุญาตว่าความทั่วราชอาณาจักรไทย และได้รับอนุญาตจากกระทรวงยุติธรรมแห่ง สปป.ลาว ให้แปลกฎหมายภาษาลาวเป็นภาษาไทย ปัจจุบันพำนักอยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัดเลย ประเทศไทย ขอกระจายข่าวนี้ถึงพลเมืองบรรดาเผ่า ทั้งคนลาวและคนไทย วันนี้คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงความผิดของสาวตินานะครับ ที่พัวพันกับหนุ่มไทยที่ลักลอบเข้าประเทศ แล้วก็ไปแพร่เชื้อไวรัสโควิด 19 นะครับ สาวตินามีความผิดฐานใดบ้างนะครับ มีความผิดฐานใดบ้าง ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องดูก่อนว่าสาวตินานะเป็นบุคคลเป็นผู้กระทำมีส่วนเกี่ยวข้องกับกฎหมายฉบับนี้หรือเปล่านะครับ เกี่ยวข้องยังไงฮะ กฎหมายฉบับนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นตัวการไหมนะฮะเป็นตัวการไหมสาวตินาเป็นตัวการไหมถ้าเป็นตัวการก็คือมาตรา 27 นะถ้าไม่ใช่ตัวการเป็นผู้ปฏิบัติไหมผู้ปฏิบัติมาตรา 28 นะครับ เป็นผู้ยุยงไหมยุยงให้สองหนุ่มไทยเข้ามานะครับ ตามมาตรา 29 นะครับ หรือเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด ตามมาตรา 30 ของประมวลกฎหมายอาญาของประเทศลาวนะครับ ทีนี้คือสาวตินาเนี่ยนะเขาเป็นบุคคลใดหนึ่ง ตามมาตรา 27 28 29 หรือ 30 หรือไม่นะครับ สาวตินานะผมมองว่าสาวตินาเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดนะครับ ตามมาตรา 30 นะครับ สมรู้ร่วมคิดกับ2หนุ่มไทยที่ลักลอบเข้าประเทศ และก็ไม่มีการกักตัวนะครับ เป็นผู้สมรู้ร่วมคิด ทีนี้คือผู้สมรู้ร่วมคิดเนี่ยเขาจะมีโทษฐานใดบ้างนะครับ ตามประมวลกฎหมายอาญาตัวนี้นะผู้สมรู้ร่วมคิดเนี่ยเขาก็จะมีการรับโทษมีความผิดเหมือนกับ2หนุ่มไทยเลย เหมือนกับ2หนุ่มไทยเลย แต่ทีนี้คืออยู่ที่ดุลพินิจของศาลนะครับ ว่าจะลงโทษเท่ากันหรือน้อยกว่าอย่างไรนะครับ อยู่ที่ดุลพินิจของศาล ทีนี้สาวตินาเนี่ยมีความผิดเรื่องหนึ่งเป็นผู้ยุยงใช่ฮะเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดกับ2หนุ่มไทยฮะลักลอบเข้าประเทศโดยผิดกฎหมายนะครับ รับโทษเท่ากัน แต่จะเท่ากันมากน้อยขนาดไหนนั้นก็คืออยู่ที่ศาลเป็นผู้ใช้ดุลพินิจนะครับ แล้วก็มีความผิดฐานนะฮะเกี่ยวกับเรื่องการกักตัวด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดต้องรับโทษเหมือนกันนะครับ ทีนี้ สาวตินา มีความผิดเป็นส่วนตัวหรือไม่ นะครับส่วนตัวในที่นี้คือหมายความว่าคือไม่เกี่ยวกับ2หนุ่มไทยแหละนะครับ2หนุ่มไทยโดนไปแล้วนะครับสาวตินาก็โดนด้วยนะครับ2หนุ่มไทยโดนอะไรก็แล้วแต่มีความผิดอะไรก็แล้วแต่สาวตินาก็โดนด้วย นะครับแต่สาวตินาจะมีความผิดเพิ่มเติมขึ้นมา ตาม ประมวลกฎหมายอาญาคศ 2017นะ <laughs> มันไม่ค่อยชินนะ มาตรา128นะครับ128 128เนี่ยเขาพูดถึงว่าการขนขวายส่งคนออกหรือการเอาคนเข้าประเทศอย่างผิดกฎหมายหัวข้อมันตามมาตรา128นะครับ บุคคลใดนะ หากได้โฆษณาชวนเชื่อ หรือหลอกลวงให้คนหนีไปต่างประเทศ นะครับอย่างสาวตินาเป็นคนลาวเนาะสมมุตินะฮะสาวตินาเป็นคนลาวเนี่ยและสมมุติว่า ได้มีการชักชวนชวนเชื่อยังไงก็ตามแต่นะแล้วก็ คนลาวเนี่ย ได้หนีออกประเทศไป นะครับสาวตินาก็จะมีความผิด ฐานขวนขวายส่งคนออก นะครับขวนขวายส่งคนออก ทีนี้ กฎหมายเขาจะบอกอีกว่าหรือเอาคนเข้าประเทศอย่างผิดกฎหมายใช่ไหมฮะนอกจากมีคนออกไปแล้วเนี่ยเอาคนออกไปแล้วเนี่ยถ้าคุณเอาคนเข้าประเทศมาโดยผิดกฎหมายคุณก็จะผิดมาตรานี้128ด้วยทีนี้เราก็คงจะรู้แล้วเราว่าสาวตินาจะผิดมาตรา128หรือไม่นะครับเพราะว่า เขาได้มีการชักชวน2หนุ่มไทยนะครับเข้าประเทศมาโดยผิดกฎหมายหรือเปล่า มีการชักชวนมาเที่ยวไหมนะครับ มันก็ต้องอยู่ที่การสืบสวนสอบสวนนะครับ ถ้ามีการชักชวนจริง นะสาวตินาก็ผิดตามนี้นะครับ ทีนี้ ผิด แล้วลงโทษเท่าไหร่นะ ก็คือถ้ามีการเอาคนเข้าประเทศโดยปกติทั่วไปนะครับลักลอบเอาเข้าประเทศมาเงี้ยเข้ามาโดยผิดกฎหมายอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีความผิด ถูกลงโทษตัดอิสรภาพแต่6เดือนหา3ปี แล้วก็ปรับ นะครับ ปรับ10ล้านถึง50ล้านกีบ นะครับอันนี้คือปกตินะเอาเข้ามาโดยปกติไม่ได้มีความผิดในวรรคสองแต่ถ้ามีความผิดในวรรคสองนะครับก็คือความเสียหายอย่างหลวงหลายคือเอาเข้ามาแล้วเนี่ยเกิดความเสียหายอย่างหลวงหลายเลยนะครับโทษของตินาก็จะหนักขึ้น นะครับ โทษหนักขึ้นเท่าไหร่เมื่อสักครู่นี้เนี่ยมัน6เดือนใช่ไหมฮะ6เดือนถึง3ปีนะฮะทีนี้ก็คือมา3ปีหา5ปี นะโทษมันก็จะหนักขึ้นไปนะครับเพราะสาวตินาเนี่ยเขาก็จะต้องโดนตามมาตรา128ด้วยนะครับทีนี้คือ เหตุการณ์นี้นะครับ ไม่ใช่เฉพาะ2หนุ่มไทยเท่านั้น ถ้าเป็นคนลาวอย่างคนลาวเนี่ยที่พาไปเอาที่ขับเรือไปรับจ้างเข้ามาเนี่ย คนลาวคนเนี้ยคนที่ขับเรือเนี่ยผิดด้วยนะครับ ผิดตามอันนี้ด้วยนะฮะมาตรา128ด้วยนะครับผิดฐานเดียวกับตินาเลยผิดฐานเดียวกันเลยนะครับ อันนี้เราก็รู้แล้วว่าสาวตินาเนี่ย นะจะต้องมีความผิดอย่างไรนะครับ เราก็อธิบายไปเบื้องต้นแล้วนะครับ ทีนี้พูดถึงคลิปก่อนว่า มีนักกฎหมายนะครับ ส่วนใหญ่เลยนะนักกฎหมายที่ส่งข้อความมาในส่วนตัวของผมนี่แหละถามว่า คำว่า พยาธิร้ายแรงเนี่ย คำว่าพยาธิร้ายแรงเดี๋ยวนะฮะผมขอแป๊บนึง คำว่าพยาธิร้ายแรงนะครับ หมายถึงพยาธิที่บ่สามารถปิ่นปัวให้หายดีได้นะครับ ตามประมวลกฎหมายฉบับนี้ นะแล้วก็มีนักกฎหมายบางท่านก็สงสัยว่าแล้วไวรัสโควิดเนี่ย19เนี่ย นะครับ มันจัดอยู่ใน พยาธิร้ายแรงหรือเปล่านะครับ คืออย่างนี้นะครับ การตีความกฎหมายนะครับของนักกฎหมายแต่ละท่านเนี่ยนะครับก็จะมีการตีความที่แตกต่างกันออกไปนะครับบางท่านก็อาจจะมองว่าเอ๊ะกฎหมายเขาบอกว่า พยาธิที่บ่สามารถปิ่นปัวให้หายดีได้ ทีนี้คือเราก็มาดูกันว่าไอ้โควิด -19 เนี่ยสามารถปิ่นปัวให้หายดีได้หรือไม่ นะครับ ได้หรือไม่แต่ทีนี้คือปัจจุบันนี้ นะครับปัจจุบันนี้ ทั่วโลก เขาก็ยังมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องโควิด -19 อยู่นะครับ ยังมีความกังวลถึงเรื่องโควิด -19 อยู่แล้วก็ยังมีมาตรการต่างๆออกมาที่จะควบคุมการแพร่กระจายเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับ มันเป็นสถานการณ์ที่บ่งบอกอยู่แล้วว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ร้ายแรง นะครับทีนี้ เราจะมองว่าปิ่นปัวให้หายดีหรือไม่นะครับตามลายลักษณ์อักษรนะฮะคืออย่างนี้ครับผมขออธิบายก่อนนะว่า กฎหมายเนี่ยนะครับจริงอยู่ว่าเราต้องดูตามลายลักษณ์อักษรที่เขาเขียนเอาไว้ นะครับแต่เราจะต้องตีความให้มันกว้างขึ้นมานะครับเราอยากจะเอาไปตรงๆตามนี้เลยมันก็ไม่ได้ในความคิดของผมนะแต่ว่านักกฎหมายบางท่านก็อาจจะไปคิดไม่เหมือนกันก็ได้นะครับแต่ความคิดของผมเนี่ยณสถานการณ์ปัจจุบันนะครับโควิด -19 นะครับถือว่าเป็นพยาธิที่ร้ายแรงสังเกตจากไหนฮะสังเกตจากบางประเทศนะที่คนติดกันจำนวนมากนะครับแล้วก็มีการสูญเสียชีวิตกันก็จำนวนเยอะนะครับ แต่ละประเทศก็พยายามมีการป้องกันไว้ไม่ให้เกิดการแพร่กระจายเชื้อไวรัสโควิดถึงแม้ว่ามันจะมีวัคซีนมาแล้วก็ตามนะครับวัคซีนเนี่ยก็คือว่า มันยังไม่ได้เป็น อะไร ที่รักษาได้ 100% ทีเดียวนะครับเอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะใช้อย่างนี้ดีกว่า เพราะว่ากฎหมายนะครับใช้ณปัจจุบัน ถ้าอนาคตเนี่ยนะได้มียาวัคซีนมาเพื่อ แก้ปัญหาเรื่องไวรัสโควิด -19 เนี่ยแก้ได้แล้วนะครับ เราถึงจะตัดโควิด -19 ไม่เป็นพยาธิที่ร้ายแรงต่อไปนะครับแต่ณปัจจุบันนี้นะครับโควิด -19 ในความคิดของผมนะครับก็ยังเป็นพยาธิที่ร้ายแรงอยู่นะครับเพราะว่าทั่วโลกเนี่ยเขาให้ความระมัดระวังกันเยอะมากนะครับ ทีนี้ ผมขอบคุณนะครับที่ทุกท่านเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ ที่ทุกท่านเนี่ย พูดถึงว่าเอ้ย ผมใช้คำผิดนะเมินเสียเมินเฉย ผมขอบคุณนะครับ นะฮะผมยินดีที่จะน้อมรับ แล้วก็ผมก็ยินดีที่ท่านใดนะครับจะ แลกเปลี่ยนความคิดกันว่าเอ้ยมันเป็นอย่างนี้ความคิดผมเป็นอย่างนี้ความคิดฉันเป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยดีครับเพราะว่านักกฎหมายเนี่ยเขาก็ต้องคุยกันเยอะๆ คุยกันเยอะๆไม่จำเป็นจะต้องคุยกับนักกฎหมายเหมือนกันคุยกับใครก็ได้นะครับคุยกับประชาชนพลเมืองทั่วไปก็ได้นะครับซึ่งประชาชนพลเมืองทั่วไปเนี่ยบางครั้งนะครับความคิดของท่านเนี่ยนะก็ จะดูแล้วเนี่ยมีเหตุผลมากกว่านักกฎหมาย บางครั้งก็ได้นะครับ ถ้าอย่างไรแล้ววันนี้ผมขออนุญาตเพียงเท่านี้นะครับเท่ากับว่าเรารู้แล้วว่าสาวตินานั้นเนี่ยจะมีความผิดฐานใดบ้างของ ประมวลกฎหมายอาญานะครับ จะมีความผิดฐานใดบ้างตามประมวลกฎหมายอาญาผมก็อธิบายไปแล้วนะครับส่วนเรื่องกฎหมายสาธารณสุขหรือกฎหมายตม.นั้นมันเป็นที่แน่นอนอยู่แล้วว่ามันผิดอยู่แล้วนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอให้ทุกท่านนะครับ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับห่างไกลจากเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับขอบคุณมากครับ